ดีค่ะมาพบกับเล่นหุ้นไทยในต่างแดนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมานานนะคะ ก็คือทั้งกลับไทยนะคะ แล้วก็กลับมาออสเตรเลีย ตอนนี้ก็วางแผนที่จะไปเที่ยวที่บาหลีนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบทำคลิปอะไรเลย แล้วก็ขี้เกียจด้วยวันนี้ก็มาทำคลิปใหม่ในหัวข้อใหม่นะคะ นั่นก็คือหุ้นลุ้นลิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนแรกนะคะที่ทำก็คัดมาทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะคะ ก็เลยเป็นคลิปนี้ค่ะ 10 หุ้นลุ้นลิ่งประจำเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำให้ซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนนะคะ ซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ก็ต้องศึกษาเอาเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าซื้อตัวไหนแล้วได้กำไร ซื้อตัวไหนแล้วขาดทุน ป่านนี้ทุกคนก็รวยกันหมดแล้วค่ะ ซึ่งหุ้นที่คัดมานะคะ ก็ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มต่อนะคะ ว่าหุ้นตัวไหนเหมาะกับตัวเราและต้องรู้จังหวะการเข้าซื้อแล้วก็ขายออกด้วยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 4 เมษายนนะคะ ที่ออสเตรเลียก็ 11:16 ที่ไทยก็น่าจะ 8:16 นะคะเรามาเริ่มที่หุ้นตัวแรกที่คัดมากันเลยดีกว่าค่ะ หุ้นตัวแรกนะคะก็คือ A5 นะคะ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็กลับเข้ามาเทรดได้ไม่นานนะคะ ก็จะมีแบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ ก็ลงไปต่ำสุดเนี่ยช่วงที่กลับเข้ามาเทรดก็ประมาณ 1.54 นะคะ วันนั้นลงต่ำสุดเลย วันถัดมาก็ขึ้นสูงสุดเลยค่ะ ก็คือ 2.52 นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าวอลลุ่มนะคะ ก็จะมีเข้าแบบเป็นร้อยล้านเลยนะคะ ในช่วงที่จังหวะที่แบบลงสุดขึ้นสุด ซึ่งตัวนี้ก็น่าจับตามองค่ะ ก็เห็นได้ว่าวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ก็บวกไปถึง 7% เลยนะคะ แล้วก็วอลลุ่มถึง 300 กว่าล้านเลย น่าสนใจนะคะ คิดว่าน่าจะไปต่อได้ในเดือนนี้ค่ะ มาที่ตัวที่ 2 นะคะ ก็คือหุ้นรามค่ะ ของรามคำแหง Hospital นะคะ หุ้นตัวนี้เนี่ยปกตินะถ้าเกิดอาจจะดูย้อนหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีเทรดอยู่ที่วอลลุ่มประมาณหลักแสนนะคะ แต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะมีวอลลุ่มเริ่มเข้ามาเป็นหลักล้านหลัก10ล้านนะคะ เลยถือว่าตัวนี้น่าสนใจนะคะ บางวันนิ่งก็คือจะนิ่งเลยนะคะ บางวันเด้งก็คือก็เด้งเลยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ล่าสุดก็บวกไปเกือบ 9% นะคะ วันที่ 1 ที่ผ่านมาก็น่าจับตามองสำหรับเดือนนี้เหมือนกันนะคะ ว่าหุ้นตัวนี้จะไปในทิศทางไหน น่าจะมีขึ้นนะคะ เพราะว่าขึ้นมาแตะ 4.25 นะคะ แต่ว่าขึ้นมาแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ลงไปต่อก็คิดว่าน่าลุ้นนะคะตัวนี้ มาที่ตัวถัดไปค่ะ ARIN ค่ะ ตัวนี้ก็มี volume เริ่มเข้ามานะคะ จากหลักล้านนิดๆนะคะ วันบวกก็บวกติดกันนะคะ ตอนนี้วันลบก็ลบติดกัน ถือว่าน่าสนใจน่าจะเป็นช่วงที่เก็บเข้าพอร์ตไว้แล้วก็รอเด้งค่ะ ตัวต่อมา MVP นะคะ ตัวนี้คือเดาทางยากค่ะ คิดจะเด้งก็เด้ง คิดจะขึ้นก็ขึ้น คิดจะนิ่งก็นิ่งนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเขาไม่เล่นเขาก็ไม่เล่นเลยนะคะ ถ้าวันไหนแบบเริ่มบวกมา เขาก็ใส่เต็มนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบมันมีจังหวะของมันอยู่ ถ้าเกิดใครที่แบบติดตามดูอยู่นะคะ ก็จะรู้นะคะว่าควรเข้าจังหวะไหน แล้วก็ควรปล่อยจังหวะไหนค่ะ ตัวถัดไปนะคะ RWI ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เหมือนแบบเริ่มขึ้นนะคะ เริ่มขึ้นต่อนะคะ หลังจากลงมานานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามี volume นะคะ แค่หลักล้านช่วงกลางๆเดือนนะคะ แล้วก็เริ่มมีขยับขึ้นมาเป็นหลัก 10 ล้านนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ วันที่ 1 ที่ผ่านมาก็ volume ก็ไปถึง 38 ล้านเลยทีเดียว คิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็จับตาดูนะคะสำหรับเดือนเมษายนนี้ค่ะ ตัวต่อมา SYMC ค่ะ ตัวนี้นะคะที่คัดมาเพราะว่ามันแปลกดีค่ะ มันมีอะไรแปลกๆให้ดูนะคะ ดูที่ผ่านมานะคะ คือ volume น้อยมาก คือหลักพันหลักหมื่นนะคะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาหลักล้านเลยค่ะ ซึ่งมันน่าจะมีอะไรสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าเข้าเพื่อหลอกเม่าหรือว่าเขาเข้าเก็บจริงๆนะคะ อันนี้ต้องไปติดตามดูกันต่อเองนะคะ วันที่ 1 นะคะ ปิดไป 7.15 ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะมีขึ้นต่อนะคะ เพราะว่าผู้ถือหุ้นในหุ้นตัวนี้คือยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาเห็นว่า volume เริ่มเยอะหุ้นเริ่มขยับเนี่ย คนก็จะเข้ามาซื้อต่อนะคะ หุ้นตัวต่อมาค่ะ HPT นะคะ ตัวนี้ก็เริ่มมี volume เข้าอีกแล้วนะคะ ก็ดูจาก ที่ผ่านมานะคะ ก็เทรดกันที่หลักล้านหุ้นนะคะ แต่ก็เริ่มขยับขึ้นมา หลัก 10 ล้านหุ้นแล้วค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีผู้ที่สนใจหุ้นตัวนี้เริ่มเข้าซื้อแล้วนะคะ ฉะนั้นก็น่าจับตาดูอีกเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะหุ้น KWM นะคะ ก็มี volume แบบหลักแสนหลักล้านอยู่นะคะ แล้วก็เด้งมา 32 ล้านนะคะ ในวันที่ 29 มีนาที่ผ่านมานะคะ ก็ขึ้นไปถึง 4 บาท 2 สตางค์เลยค่ะ ลงแล้วก็ขึ้นต่ออีกค่ะ แล้วก็ลง ก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจับตามองนะคะ หาช่วงเข้าซื้อแล้วก็ขายออกให้ถูกจังหวะนะคะ หุ้นตัวต่อมานะคะ SE ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ดูจาก volume แล้วนะคะ หลักล้านหลักแสน10 ล้านแล้วก็มาหลักร้อยล้านนะคะ แล้วก็มีติดลบไปบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่า volume ก็ยังหนาแน่นอยู่นะคะในช่วงนี้ ซึ่งเดือนนี้ก็น่าจับตาดูหุ้นตัวนี้นะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเด้งขึ้นสูงเหมือนกันค่ะ หุ้นตัวสุดท้ายค่ะก็คือ BC นะคะ ก็เริ่มมีบวกขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ วันที่ 23 ที่ผ่านมาก็บวกไปถึง 11% นะคะ แล้วก็มีลงมานิดนึง แล้วก็ยังบวกต่อได้นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ที่คัดมานะคะ เอาละค่ะ ครบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 หุ้นลุ้นลิ่งประจำเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งย้ำกันอีกทีนะคะ ไม่มีเจตนาที่จะแนะนำให้ซื้อหรือขายแต่อย่างใด หุ้นทุกตัวต้องไปศึกษาหาข้อมูลเองด้วยนะคะ ที่คัดมานี้ไม่ได้ดูแค่วอลลุ่มอย่างเดียวนะคะ ก็คือดูอย่างอื่นประกอบไปด้วยแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ไม่มีใครรู้นะคะ ไม่มีใครทำนายอนาคตของหุ้นของแต่ละตัวได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องเล่นหุ้นไทยในต่างแดนนะคะ ยังไงก็รบกวนให้กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลงทุนอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้พอร์ตบวกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ